Huawei เตรียมเปิดตัว พี สามสิบ Pro New Edition รุ่นอัปเกรดสเปคมาพร้อมกับ Google Mobile Services หลังจากมีรายงานว่า Huawei เตรียมเปิดตัวมือถือรุ่น พี สามสิบ Pro New Edition ในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่จะถึงนี้ โดยตามข้อมูลบอกว่ามันจะมากับ Google Mobile Services ซะด้วย Huawei พี สามสิบ Pro เป็นมือถือเรือธงซีรีส์สุดท้ายจาก Huawei ที่สามารถเข้าถึง Google Mobile Services ได้ โดยสเปคของมันก็ยังถือว่าพอใช้งานได้อีกเป็นปี สอง ปี ด้วยชิป Kirin เก้าแปดศูนย์ กล้องหลัง สี่ ตัว ใช้เลนส์ที่รับรองจาก Leica หน้าจอ OLED ความละเอียด Full เอช ดี Plus แบบขอบโค้ง แต่ทั้งนี้ก็ยังไม่มีรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับว่า Huawei พี สามสิบ Pro New Edition จะได้รับการอัปเกรดสเปคจากรุ่นปี สองพันสิบเก้า ในด้านไหนบ้าง มีแต่ข้อมูลนะครับว่า Huawei จะเปิดให้จองมือถือรุ่นนี้ได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สี่ มิถุนายน ในประเทศเยอรมนี การนำมือถือรุ่นเก่าที่เปิดตัวก่อนโดนแบนจากสหรัฐอเมริกา และยังสามารถใช้งาน Google Mobile Services ได้ตามปกติ มาปัดฝุ่นอัปเกรดสเปคบางส่วนนั้น ดูเหมือนว่าจะเป็นทางออกในระยะสั้นๆของ Huawei กับการโดนแบนไม่ให้ใช้แอปและบริการต่างๆจาก Google นะครับ เพราะว่าตอนนี้มือถือรุ่นใหม่ๆจาก Huawei จะสามารถใช้งานได้เฉพาะ Huawei Mobile Services เท่านั้น ซึ่งบริการดังกล่าวยังไม่มีแอปที่ได้รับความนิยมให้ใช้กัน ทำให้ยอดขายในประเทศโซนยุโรปและโซนอื่นๆ ก็เลยออกมาไม่ค่อยจะดีนัก ส่วน Huawei พี สามสิบ Pro New Edition จะวางขายในประเทศไหน และจะได้รับการอัปเกรดในเรื่องของสเปคส่วนไหนบ้าง ตรงนี้ยังไม่มีข้อมูลออกมานะครับ รวมถึงตัว Huawei เองก็ยังไม่ได้ออกมาให้คำชี้แจงของมือถือรุ่นนี้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้อัปเดตข่าวสารไอทีทันใจกันได้ทุกวันนะครับ